ถ้าเลี้ยงแบบนี้มันก็มีข้อดีกับข้อเสียเลี้ยงงี้คือเราต้องขุนออกไวเพื่อจะต้องให้ได้เนื้อแล้วก็ขายไว เอาลูกงัวนมตัวผู้มาขุนมันจะได้ไวอ่ะสามเดือนขายหกเดือนขายถ้าเป็นแม่งัวนี่เราต้องดูปีหนึ่งลูกออกมาปุ๊บถ้ามันไม่ดีเราก็จะขายถ้าดีเราก็เลี้ยงต่อใส่พันธุ์ได้อ่ะเลือดมันนิ่งเงี้ย มันจะหมุนเวียนให้เราไอ้งัวเนื้อเนี่ยเลี้ยงสามเดือนขุนออกจับมาเข้าคอกใหม่ขุนใหม่ จะมุดผมซื้อมาตัวละ หกพัน นี้ผมก็ขายตัวสามหมื่นก็มีสองหมื่นก็มีมันแล้วแต่ล้างถามว่าได้ดีไหมมันได้ดีอยู่ได้อะถ้าไม่ได้ไปทำงานอื่นเลยขั้นต่ำก็ต้องมีสิบแม่แล้วก็งัวเนื้อเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีถึงสิบตัว ถ้ารุ่นนี้เราขายก็ขายได้ถ้าได้ราคาตั้งราคาไปเงี้ยผมขายตั้งแต่รุ่นนี้ไปยันรุ่นอ้วนใหญ่เลยขายเท่าไรผมเรียกราคาไปสมมติสองหมื่นเงี้ยถ้าตอนนี้หน่อยผมก็ให้อย่างเงี้ย ผมนายนิทัศน์ เนตรสุวรรณเจ้าของฟาร์มงัวที่นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้เขาเรียก วังสลาทุกมาตูไม่ได้รุ่นใหม่ก็เรียกวังสลา อ่าวังสลาซอยหนึ่งอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญเนี่ยอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดตอนนี้ยี่สิบตัว สามสายพันธุ์มีชาวเล่ บามันเล่ แล้วก็งัวนมแล้วก็บามันแดง อ่าถ้าราคาสายพันธุ์นี้ดีเรามีราคาเราก็ได้ ถ้าเราเลี้ยงพื้นเดียวเหมือนชาวเล่อย่างเดียวเงี้ย ถ้าราคามันตกเราก็ไม่ได้สายพันธุ์อื่นมาแรงเงี้ยอ่าอย่างนี้แต่นี้ถามว่านี่คือพื้นๆที่ผมเลี้ยงไว้นะแต่นี่เลี้ยงส่วนมากจะเป็นงัวขุนเอาลูกงัวนมตัวผู้มาขุนอ่ามันจะได้ไวอ่ะสามเดือนขายหกเดือนขาย ถ้าเป็นแม่งัวนี่เราต้องดูปีหนึ่งลูกออกมาปุ๊บถ้ามันไม่ดีเราก็จะขายถ้าดีเราก็เลี้ยงต่อใส่พันธุ์ได้อย่างเงี้ย เลือดมันนิ่งเงี้ยมันมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า มันไล่สายใส่พันธุ์ อ่า บางทีก็หนุ่งเลี้ยงงัวฝูงก็เลี้ยงตรงนี้แหละสามสิบสี่สิบแม่ก็พับเป็นงัวสายแบบบ้านๆ แบบบะมั่นไทยใหญ่อย่างเงี้ย ผมก็มาเปลี่ยนเป็นบะมั่น อ่าลูกกระทบมาคำว่าลูกกระทบคือสองสายพันธุ์บะมั่นเล่อย่างนี้อ่า อ่าเขาเรียก
ที่ที่ที่เราเห็นทั่วไปที่เป็น
ทั่วไปอ่ะถ้าใส่ตรงเนี่ยคือยอดมันแพง ตวงตกห้าหมื่นแสน สมมติยี่สิบตัวเนี่ยใช้วงเงินเยอะที่เราจะต้องมาซื้อใส่พันธุ์เข้ามาในคอกใช่ไหมแต่นี้เราไล่ใส่พันธุ์เองมีแม่ดีๆเงี้ยเราก็ยัดน้ำเชื้อดีๆไปอ่าถ้าลูกออกมาได้ก็ ลูกตัวแรกได้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง ไปแหละ อ่า
เลี้ยงแบบฝูงใหญ่ๆเหมือนเหมือนครั้งก่อนนู้นกับกับเลี้ยงปัจจุบันเนี่ยแบบไหนดี
อะ ครับ แบบก่อนดีกว่า คือต้นทุนเราต่ำ ไอ้นี่คือเราต้องค้นมาให้มันกินอย่างเดียวมันอยู่กับที่ แบบเลี้ยงฝูงก็ไล่เลี้ยงไปบางทีกินเย็นมื้อเดียวแต่อยู่อย่างนี้กินสองมื้อ ค่าใช้จ่ายมันสูงกว่า ฝูงนี้ไล่กินหญ้าตามเนี้ยตามไล่ไปใช้เวลาหน่อยเราเสียเวลาเงี้ย ถ้าเลี้ยงแบบนี้มันก็มีมีข้อดีกับข้อเสียเลี้ยงงี้คือเราต้องขุนออกไว อ่าเพื่อจะต้องเอาเนื้อให้ได้เนื้อแล้วก็ขายไว ถ้าแบบนั้นเราเลี้ยงล่าง ไม่ได้ขุนกินธรรมชาติไปอ่าแล้วได้ได้ล่างปุ๊บก็จับเขาคอขุน อ่าอย่างนั้นมันมีหลายข้อคิดนะ
อ่า
อ่า
มันก็แตกต่างกันไป
<laughs> ครับ แบบตามข้อที่เขาขุนกันอย่างนี้คือเขาก็ไปซื้อในฝูงนั่นแหละเอาไปขุน งัวได้ประมาณขวบกว่าเขาเข้าคอกขุนเลยตัวผู้ล้วน อ่าอย่างเรานี่เยเฮละ ปนแม่นั้นคือแม่นี้อ่า อย่างกับผมอาหารเนี่ยผมใช้ของสดหมด ต้นข้าวโพด เปลือกยอด แล้วก็เน้นคือฟางไม่ได้ผสมคือสามตัวเนี้ยโม่รวมกันไปเลยครับอ่าที่เห็นเนี่ยครับ ฟางนี่ตอนแบบมืดๆกลับบ้านก็ให้มันย้ายเอื้องคือมันของแห้งมันขี้ได้ไม่เละอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็ไม่ค่อยได้ให้ นอกจากไม่มีจริงๆถึงให้ มันเป็นเป็นรุ่นรุ่นมันไม่ได้ถ้าถ้าเปิดได้คือขายหมดเนี่ยได้ บางทีตัวนี้อ้วนก่อนผมขายก่อน เออมันเป็นหลายรุ่นผมขายยกปี ได้ปีนึงสมมติงัวชุดนี้จับมาต้นปีไปขายท้ายปีอ่าอย่างเงี้ยก็ทำไปขายไปไม่ได้คิดว่าจะจดข้อมูลอย่างนี้ไว้แต่มุดผมซื้อมาตัวละหกพันอย่างเงี้ย ผมก็ขายตัวสามหมื่นก็มีสองหมื่นก็มีมันแล้วแต่ล้าง อ่าถามว่าได้ดีไหมมันได้ดีงัวเนี่ย
อยู่ได้
<laughs> อยู่ได้อะ
ดูแลครอบครัวได้
ได้ครับถ้าขี่คู่ถ้าไม่ได้ไป ทำงานอื่นเลยมันอย่างน้อยขั้นต่ำก็ต้องมีสิบแม่ ครับแม่ใส่พันธุ์ดีๆนะแล้วก็งัวเนื้อเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีถึงสิบตัวงัวขุนอ่ะ มันจะหมุนเวียนให้เราไอ้งัวเนื้อเนี่ยเลี้ยงสามเดือนขุนออก จับมาเข้าคอกใหม่ขุนใหม่อย่างเงี้ย ถ้าห้าแม่เนี่ยถามถ้าเราไม่มีงานที่อื่นเสริมนะเราอยู่ไม่ได้เพราะแต่ละเดือนเราต้องกินทุกวันใช้ทุกเดือนใช่ไหมอ่าเนี่ย อ่าถ้าเราไม่มีงัวสภาพนี้เราก็ขายเป็นไร่หรือเป็นตัน โม่ขายมันมีพวกโผใหญ่มาซื้อ ซื้อแบบเป็นตัน ตันละหกร้อยหน้าแพงก็ตันละพัน แล้วแต่เป็นหน้าหน้าพวกนี้ข้าวโพด
เขาก็เอาไปเลี้ยง
ก็เอาอัดใส่ถุงดำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถุงดำที่ที่ผมซื้อมาเนี่ย อัดใส่ถุงละยี่สิบห้าโล อ่าตันหนึ่งก็ช่วงนี้ก็อยู่มันพันพันสองพันสี่ ตันก็สี่สิบลูกอ่ะ อ่า เราก็เอาไปเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวได้หมดอ่าอย่างนี้ถ้าผมมีงัวเองอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ขายผมก็ตัดมาให้งัวอ่าตัดเสร็จก็เดี๋ยวก็รถไถมูลดินใหม่ปลูกใหม่ ตัวแรกนี่บะมันแดง ตัวนี้ซื้อมาขุ่นทางนั้นอย่างนี้อันนี้แปดแปดเดือนกว่าๆครับ มันงัวเนี่ยมันเป็นสายเหนือมันกินแต่ฟางมันมาเจอของสดมันยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่เพิ่งจะจับมา เพราะทางอีสานมันกินฟางหมดตัวตัวที่สองนี่ก็เล่ชาวเล่ นี่ก็ซื้อมาขุนนะ ซื้อมาขุน เพราะสายพันธุ์มันยังไม่ได้ อ่ามันลูกกระทบที่ว่าออกมาเนี่ยเลือดมันยังไม่ดีอ่าผลผลิตนี่ถ้ารุ่นนี้เราขายก็ขายได้ถ้าได้ราคาถ้ายังผมตั้งราคาไปเงี้ย ถ้าพ่อค้าสนใจผมก็ขาย อย่างนี้ผมขายตั้งแต่รุ่นนี้ไปยันรุ่นอ้วนใหญ่เลย อ่าสมมติมีพ่อค้ามาเนี่ยขายเท่าไหร่ผมเรียกราคาไปอ่ะสมมติสองหมื่นเงี้ยครับตอนนี้หน่อยผมก็ให้อย่างเงี้ยครับ อันนี้งัวนมครับ ใส่นม ครับอันนี้เอามาขุนโดยเฉพาะ นมไม่ได้ไปทำเลือดอะไรเลย ขุนโดยเฉพาะเลยครับพวกนี้เขาเรียกงัวปลดระวางคำว่าปลดระวางคือถ้างัวงัวรีดเนี่ยเอาถ้าออกมาเป็นตัวผู้เขาจะขายทิ้ง เจ้าของฟาร์มเขาไม่เอาไว้เลย เขาก็ขายมาตวงเขาเลี้ยงอดนมแล้วก็สามพันห้าพันเจ็ดพันแล้วแต่
เราก็มาขุน
แล้วก็ซื้อมาขุน แต่ถามว่าราคานี่กับพวกงัวโชเล่ไม่ไม่นี่กันตอนอ้วนแล้ว ไอ้นี่ขายสองหมื่นนั่นก็ขายสองหมื่นเหมือนกัน <laughs> จริงๆไซส์อย่างเงี้ยนะสามเดือนถึงห้าเดือน
แล้วก็ปล่อยได้
ปล่อยได้ระดับสามหมื่นขึ้น อ่า ทีนี้ตวงเนี่ยเรากินนะมุดถ้าซื้อข้าวโพดหมักเงี้ยตวงยี่สิบห้าโลใช่ไหมต่อถุงวันหนึ่งหมดอ่า
ก็ก็เยอะอยู่นะ
เยอะเพราะงัวไปเพราะเราไม่ถ้าขุนจะแปลงอาหารเพราะของสดเนี่ยจะไม่ค่อยกิน กินแต่ก็อาหารเล้งเนื้ออย่างเดียว อ่าน่าจะเปลืองลูกสามร้อยแปดสิบ อ่าเทไว้เลยลูกหนึ่ง มันก็กินจนไปเรื่อยของเองของสดนี้ผมไม่ได้ซื้อนะอ่าแบบปลูกเองทำเองแบบพอเพียงอ่ะเคยอยู่ในอย่างนี้ไม่ได้ไปซื้อมีบ้างยามขาดก็ซื้อบ้าง
ซื้อบ้าง
ครับตอนหน้าขาดแต่ซื้อไม่เยอะ
เพราะเรามีผลิต
ครับมันจะได้ตรงนี้อ่ะ
ส่วนนู้น
เหมือนกันหมดครับงัวนมไปเย็นสองสี่ห้าตัว อ่าเนี่ยงัวนมเนี่ยชุดขุนอ่าครับไปนู่นก็เป็นแม่พันธุ์และ ชาวเล่
อ๋อนู่นที่
ครับที่ว่าพี่ยืนอยู่นะครับอ่านะ นั่นนั่นเป็นแม่ใส่พันธุ์ไปแล้วผสมเป็นงัว
สองตัวสุดท้ายที่อยู่นู่น
อ๋อนั่นก็งัวนมแบบนี้แต่เป็นงัวชุดเล็ก อ่างัวนมงัวขุนเหมือนกันครับที่อยู่คอกเต็นท์นู่นนะครับ
ใช่
อ่า นี่ก็ใช่ สามตัวนี้ก็ใช่
ข้างนอก
อ่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยเล็กๆมันจะต้องเลี้ยงแบบนี้แหละไปอัดไม่ได้อัดแล้วขาดทุนเลี้ยงล้างเลี้ยงโครง เนี่ยชุดนี้ก็แบบนั้นเหมือนกันที่ผมเลี้ยงไว้งี้ก็ตอนได้ปุ๊บตัวไหนขายก็เอามาเข้าคอกนี่ ตัวนี้ก็น่าทำสายพันธุ์แม่พันธุ์นี่เลือดดีแล้วนี่ เอฟ หนึ่ง แล้วครับ เนี่ยชาวเล่เนี่ย แต่ชื่อชื่อมันอยู่ในในใบลูกชายมันบอก อ่าเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ย นี่แม่มัน คือสายพันธุ์เล่นี่มันเป็นสายของกำแพงแสน แม่แม่ของแม่มันอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่เนี่ยเป็นสายของกำแพงแสน แต่นี้ก็มายัดน้ำเชื้อแต่ใบในในใบยังไม่รู้ชื่อเพราะลูกชาย ผมไม่ได้ดู แต่ตัวเนี้ยน่าทำใส่พันธุ์ เพราะนี่มันขึ้น เอฟ หนึ่ง แล้ว ถ้างัวเขาเรียกเรียกเป็น เอฟ หนึ่ง ไปแล้ว ถ้าสนใจนะอ่าเนี่ยเนี่ยตัวนี้น่าทำใส่พันธุ์ถ้าไปเริ่มเป็นสัตว์แล้วไปยัดใส่พันธุ์ใหม่ๆได้เลยยัดเลือดร้อยก็ได้ เนี่ยอ่า แต่ผมไม่ได้ทำเข่าเพราะผมสงสารมัน จริงๆทำเข่ามันก็ไปอีกแบบหนึ่ง
ทำเขาคืออะไรครับ
คือช็อตเข่าครับผมไม่ได้ทำ
เพื่อเพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้ฟิตหนึ่งสองมันสวยงามเข่ามันจะโปนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูนู่นก็จะเห็นอ่าเพราะเนี่ยเพราะตัวนี้ใส่พันธุ์ดี ถ้าอย่างนี้ลูกกระทบบะมันเล่ ตัวนี้บะมันเล่ อันนี้บะมันเล่ ข้างใน นี่สายเพชรบุรีพันไม่มีเข่า เนี่ยเนี่ยลูกมันเนี่ยน่าน่าทำใส่พันธุ์ได้ปล่อยฝูงหรือจะทำพ่อพันธุ์ มันตั้งแม่ยัดดีฟไป แต่นี้มันแค่ผิดสี อ่าเนี่ย ตัวนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยไปทำพ่อพันธุ์ได้เนี่ย คือราคาคุยกันที่ที่หน้าคอกคือหน้าเนี่ย
มาดูได้ที่ไหนครับพ่อ
มาที่บ้านก่อนแล้วมาที่บ้านเนี่ยหมู่หนึ่งเนี่ย ตาม
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
เบอร์โทร ครับเดี๋ยวเอาคงเบอร์ก่อนครับ คือใครสนใจนะคือว่าไปปล่อยฝูงหรือทำ ที่คอกมีแม่พันธุ์อยู่ สี่แม่ห้าแม่อย่างเงี้ยลองเอาไปทำดูเพราะมันใส่ดีฟแต่มันพิษเช็ดซี่ซี่ แต่เลือดมันดีคือว่าพันธุ์ไม่มีเข่าเข้าห้ากัน แต่พื้นเพอื่นผมไม่รู้นี่ไม่ต้องทำเข่าเลยนะมันออกมาไม่มีเข่าเลยอ่า ครับ
รายละเอียดก็มาคุยกันที่นี่
ครับถ้าสนใจอ่า
อ่าได้เลย
คือพื้นพื้นน่ะที่นี่ไม่ใช่ว่าราคาโหดหรืออะไรงั้นไม่ใช่พื้นบ้าน